สวัสดีค่ะ เปิดโพสต์แรกทนายเดชาแจ้งคดีหมิ่นประมาทอาจารย์อ๊อด จากประเด็นที่อาจารย์อ๊อด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัย พุทธวงศ์อาจารย์ภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับคดีฟ้องหมิ่นประมาทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายคลายทุกข์ พร้อมระบุว่า สดด่วน ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ศาลอาญาบัลลังก์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง คุกเดชา หนึ่งปี รอลงอาญาปรับ หกหมื่น บาท หมิ่นอาจารย์อ๊อด เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ใส่กุญแจมือ คุมตัวไปคุกใต้ถุนศาล รอจ่ายค่าปรับจำเลยนายเดชามีความผิด ตามฟ้องตาม สามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบแปด ใส่ความหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยการฟ้องครั้งนี้เป็นการฟ้องอาญาอย่างเดียว ไม่ได้ฟ้องเรียกเงิน อาจารย์อ๊อดเพียงต้องการพิสูจน์ให้เห็นแนวทางการสืบคดี แม้ไม่เอ่ยชื่อก็ติดคุกได้ ขณะที่ล่าสุดนายเดชาได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ พร้อมระบุข้อความว่า ทนายเดชาน้อมรับคำตัดสินของศาลกรณีหมิ่นประมาท ศาลจำคุก หนึ่งปี ปรับ หนึ่งแสน บาท รอการลงโทษ สองปี แต่ไม่ได้ร้องไห้ หรือใส่กุญแจมือหรือนำตัวเข้าใต้ถุนศาล และจะอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาต่อไปครับ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ